ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 28 สิงหาคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอ ดูบราฟก้ารอแค่นิวตกลงปล่อยผีนะ โดยงานนี้มาตินดูบราฟก้านะตกลงสัญญาส่วนตัวกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้นั้นรอแค่การอนุมัติจากทางนิวคาสเซิลเท่านั้น โดยผู้รักษาประตูวัย 33 ปีรายนี้กลายเป็นเป้าหมายในการเสริมทีมของปีศาจแดง โดยช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นมีการรายงานข่าวนะว่าสโมสรดังแมนเชสเตอร์นั้นพยายามติดต่อสาริกาดงเพื่อจะขอดึงตัวมือกาวสโลวาเกียรายนี้ไปครองโดยล่าสุดนั้นฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานข่าวว่าดูบราฟก้าผ่านข้อตกลงสัญญาส่วนตัวกับปีศาจแดงเป็นที่เรียบร้อย แต่ตอนนี้นั้นกำลังรอให้เดอะแม็กพาย อนุมัติการย้ายทีมและเปิดทางไปให้เล่นกับทางโอลด์แทรฟฟอร์ดอย่างที่เขาต้องการ โดยการรายงานข่าวระบุว่าแมนยูนั้นเสนอสัญญายืมตัวพร้อมออปชั่น 5 ล้านปอนด์ให้นิวคาสเซิลได้พิจารณากระนั้นสาริกาดงเองก็อยากจะให้เป็นการย้ายทีมแบบถาวรซะมากกว่าตอนนี้ทางดูบราฟก้านั้นได้เพียงแค่ภาวนาว่าทั้งสองสโมสรจะสามารถหาข้อตกลงร่วมกันได้แล้ว หรือเสร็จก่อนเส้นตายเมื่อมาถึงเนื่องจากมือกาวชาวสโลวาเกียอยากย้ายไปเล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดเป็นอย่างมากในครั้งนี้ นะผมเป็นว่างานนี้ต้องดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมากันครับบรูโน่เบราผีต่อโมเมนตัมให้สุดซีซั่นนะ โดยบรูโน่ เฟอร์นันเดสกลางผู้ทำประตูได้ให้กับทางแมนยูบอกว่าออกไปชนะเซาท์แฮมป์ตัน 1-0 ถึงเซนต์แมรี่สเตเดียมกระตุ้นพวกพ้องตักตวงความมั่นใจจาก3แต้มอันล้ำค่าในครั้งนี้เพราะต่อให้กระเสือกกระสนแต่ก็พิสูจน์ว่าปิดเกมลงไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยโดยแมนยูได้ประตูขึ้นนำตั้งแต่ต้นครึ่งหลังนะฮะจากนั้นช่วง10นาทีต่อท้ายเนื่องจากทดเวลาบาดเจ็บถูกนักบุญไล่นวดแต่ก็ยังเอาตัวรอดมาได้นับเป็นการหยุดผลงานแพ้อย่างต่อเนื่องฐานะทีมเยือนในลีกไว้เพียงแค่7นัดก็เป็นสัญญาณบวกซึ่งมองว่าจากการเข้ามาคุมทัพของเอริกเทนฮากเราทราบดีนะว่าแต่แรกแล้วว่าการเล่นกับทางเซาท์แฮมป์ตันนั้นมันไม่ง่ายอยู่แล้วสัมผัสประสบการณ์แบบนั้นมาแล้วบรูโน่กล่าวกับทาง BT Sport บางครั้งคุณต้องทนทุกข์กว่าจะเอาตัวรอดได้เพราะทุกเกมนั้นล้วนหินทั้งนั้นดังนั้นถือว่าเราทำได้ดี3แต้มสำคัญของเราจากนี้ไปรักษามันเอาไว้มันสำคัญมากเลยนะเพราะจะชนะ1หรือต่อเนื่อง2นัดในลีกนี้มันก็ไม่หมูอยู่แล้วเราต้องต่อยอดผลงานเสียสละตนเองไปจนทั้งฤดูกาลมันคือสิ่งที่สโมสรเรียกร้องหลังเกมปราบลิเวอร์พูลทุกคนน่าจะสัมผัสความรู้สึกนั้นได้เรานั้นสร้างมาตรฐานไว้ดังนั้นก็ต้องคงให้มันอยู่ซึ่งถ้าเราสามารถพัฒนาขึ้นไปอีกโดยพูดถึงประตูที่ทำได้บอลจ่ายมาสวยๆหรือเอาจริงๆนะฮะตั้งลำมาแจ่มจากแดนหลังทุกอย่างสมบูรณ์แบบแล้วโดยเพื่อนคนหนึ่งวิ่งนำทางเพื่อนอีกคนก็เติมมาจากแดนหลังไปสู่ที่ว่างเราทำกันได้ดีทุกคนเนียบไปหมดเลยไม่ใช่แค่ผม เราเคยทำได้เมื่อ 2-3 ปีก่อนที่ไม่แพ้ในฐานะทีมเยือนแต่เอาเข้าจริงๆนะก็อยากจะชนะทุกเกมนั่นคือสิ่งที่ปลูกฝังเมื่อคุณเล่นกับทางแมนยูในครั้งนี้ ตั้งแต่เดบิวต์เกมลีกเมื่อกุมภาพันธ์ปี 2020 บรูโน่ทำไปแล้วทั้งสิ้น 37 ประตูมากที่สุดลำดับที่ 4 ตลอดช่วงเวลาเดียวกันกับรองแชมป์จากทางซนฮึงมิน 45 ลูกแฮร์รี่เคน 49 ลูกและก็โมเมซาลาห์ 54 ลูกในครั้งนี้นะผมเป็นว่างานนี้นะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ หยุดสถิติเลวร้ายเป็นที่เรียบร้อย 5 ประเด็นร้อนแมนยูบุกเฉือนเซาท์แฮมป์ตัน โดยเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมแมนยูนำทัพปีศาจแดงคว้าชัย2นัดติดต่อกันหลังบุกไปเฉือนเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันเป็นต่อ0ถึงถิ่นเซนต์แมรี่ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยได้ประตูจากทางบรูโน่ เฟร์นันเดสกองกลางโปรตุเกสนาทีที่ 55 ในครั้งนี้ โดยกันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่ามีประเด็นอะไรที่สนใจกันบ้างในครั้งนี้เริ่มจากหนึ่งกันก่อนก็แล้วกันเทนฮากยึดตัวจริงจากเกมแดงเดือดนะ โดยแมนยูยึด11ตัวจริงจากเกมเปิดบ้านชนะลิเวอร์พูลไป 2-1 เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาโดยที่ทางสกอตต์แม็กโทมิเน่ยังได้ออกสตาร์ทเหมือนเดิมนะฮะยืนกลางคู่ร่วมกับทางคริสเตียนเอริกเซนขณะที่กาเซมิโร่เองกองกลางคนใหม่คริสเตียโน โรนัลโดซูเปอร์สตาร์โปรตุเกสและก็แฮร์รี่แม็กไกวร์ปากันหลังกัปตันทีมนั่งเป็นตัวสำรองโดย2รายแรกได้โอกาสลงมาเล่นในครึ่งหลังในครั้งนี้ โดยเทนฮากให้เหตุผลที่ไม่เปลี่ยนทีมตัวจริงเลยก็บอกว่าผมคิดว่าประนั้นมีทีมที่สามารถแข่งขันกันได้แต่นั้นมันจึงเป็นการตัดสินใจที่ยากเสมอแต่เราก็มีผลงานที่ดีจริงๆเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาดังนั้นคุณจึงยึดมั่นกับมันนอกจากนั้นมันจะเป็นการให้เวลากับทางกาเซมิโร่ช่วงที่ผ่านมาเขาไม่ได้เล่นถึง 90 นาทีเขาต้องปรับตัวให้เข้ากับอังกฤษปรับตัวให้เข้ากับทางแมนยูและก็ร่วมทีมกุนซือชาวดัชในครั้งนี้จนได้ ต่อมาข้อที่ 2 ผีหยุดสถิติเลวร้ายแพ้เกมเยือน 7 นัดติดต่อกัน โดยในการลงเล่นในเกมเยือน 6 นัดสุดท้ายของซีซั่นก่อนนั้นแมนยูเนี่ยสะกดเป็นแต่คำว่าแพ้ก่อนที่ในฤดูกาลนี้จะเริ่มต้นด้วยการออกไปแพ้เบรนท์ฟอร์ดขาดลอย 0-4 ทำให้พ่ายมา 7 นัดติดต่อกันบุกรังนักบุญซึ่งเป็นสถิติย่ำแย่ที่สุดในรอบ 86 ปีนับตั้งแต่ปี 1936 เป็นต้นมาจากชัยชนะนัดนี้ทำให้ทางปีศาจแดงนั้น หยุดสถิติแพ้เกมเยือนไว้ที่ 7 นัดติดต่อกันและคงทำให้ลูกทีมของเชนฮากมีความมั่นใจในการเล่นมากยิ่งขึ้นเวลาต้องออกไปเล่นนอกรังโอลด์แทรฟฟอร์ดในครั้งนี้ โดยสถิติแพ้ 7 นัดติดต่อกันก่อนหน้านี้ของแมนยูนั้นก็จะมีแพ้แมนซิตี้ 1-4 แพ้เอเวอร์ตัน 0-1 แพ้ลิเวอร์พูล 0-4 แพ้อาร์เซนอล 1-3 แพ้ไบรตันไป 0-4 แพ้คริสตัลพาเลซไป 0-1 และก็แพ้เบรนท์ฟอร์ดไป 0-4 ในครั้งนี้ ต่อมาข้อที่ 3 แม็กไกวสอนนั่งยาวหลังมาร์ติเนสและก็บารันดูแล้วเข้าขากันนะ โดยเกมนี้คู่เซนเตอร์แบ็กของทางปีศาจแดงนั้นยังจะให้ลิซันโดมาร์ติเนสเล่นร่วมกับทางราฟาเอลวารานโดยที่ทางแฮร์รี่แม็กไกวกัปตันทีมนั่งสำรองเหมือนในเกมที่ชนะลิเวอร์พูลการได้วารานกลับมาช่วยให้แนวรับของแมนยูนั้นมีความนิ่งมากยิ่งขึ้นขณะที่มาร์ติเนสก็เล่นได้อย่างแข็งแกร่งไม่มีปัญหากับรูปร่างที่เล็กแต่อย่างใดส่งผลให้แม็กไกวน่าจะนั่งสำรองยาวในครั้งนี้ โดยในครึ่งแรกมาร์ติเนสนั้นโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมชนะในการดวลลูกอากาศทั้ง 3 ครั้งเคลียร์บอลได้มากถึง 6 ครั้งชนะแย่งบอล 4 ครั้งและชนะในการดวลตัวต่อตัวกับคู่แข่ง 4 ครั้ง จะมาข้อที่ 4 บรูโน่รับหน้าที่เป็นกัปตันได้ดี โดยบรูโน่ เฟอร์นันเดสกองกลางทีมชาติโปรตุเกสนั้นได้สวมปลอกแขนกัปตันทีมแฮร์รี่แม็กไกวร์ในช่วง2นัดล่าสุดนี้และเจ้าตัวนั้นก็แสดงให้เทนฮากได้เห็นแล้วนะว่าเขามีความเหมาะสมมากน้อยแค่ไหนซึ่งดาวเตะชาวโปรตุเกสแสดงเห็นถึงความมุ่งมั่นมีความเป็นผู้นำและดูกระปี้กระเป๋ามากยิ่งขึ้นรวมทั้งทำประตูชัยกับทีมส่งผลให้น่าจะยึดปลอกแขนกัปตันทีมมาครองได้ในระยะยาวบรูโน่ยิงให้กับทางพรีเมียร์ลีกไปแล้วทั้งสิ้น37 ลูก และหากนับตั้งแต่ประเดิมสนามเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2020 ก็ยิงเป็นรองแค่โมฮาเหม็ดซาลาห์ 50 ประตูแฮร์รี่เคน 49 ประตู แล้วก็ซนฮึงมิน 45 ประตูเท่านั้น และสุดท้ายก็จะเป็นผีต้องการแอนโทนีนะ โดยกันนี้ไม่แปลกใจเลยนะว่าทำไมเทนฮากนั้นถึงต้องการแอนโทนีปีกชาวบราซิเลียนของอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมเข้ามาเสริมเกมรุกให้กับทีมอย่างมากก่อนที่จะปิดตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงสิ้นเดือนนี้ โดยทั้งนี้แอนโทนี เอรังกาและก็จาดอนซานโช2ตัวริมเส้นของปีศาจแดงนะฮะโชว์ฟอร์มได้ไม่ค่อยดีนักในเกมนี้โดยเฉพาะเจ้าหนูเอรังกาเองที่ฟังฟอร์มคงไม่คงเส้นคงวาดังนั้นการดึงแอนโทนีมาเสริมทัพน่าจะเป็นคำตอบที่ลงตัวที่สุดแล้วโดยอาร์ติแจ็คนั้นปฏิเสธข้อเสนอล่าสุดมูลค่ากว่า 90 ล้านยูโรหรือประมาณ 3,240 ล้านบาทที่ทางแมนยูนั้นยื่นให้แต่เชื่อนะว่าปีศาจแดงเองพร้อมที่สุดแล้วที่ในการทุ่มสุดตัวเพื่อจะดึงแอนโทนีมาเสริมความแข็งแกร่งให้กับแนวรุกให้จงได้ในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะครับว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วง เย็นนะครับขอบคุณทุกคนตามที่ชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ